แอน ภัททิราโพสต์ซึ้ง ชาคริตครบรอบ 6 ปี ยังคงคลั่งรักตลอดเวลา ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากจริงๆสำหรับคู่ของนักแสดงหนุ่มชาคริต แย้มนาม กับภรรยาสาวแอน ภัททิรา เพราะว่าตอนนี้มีครบทุกอย่าง รวมถึงลูกชายน่ารักน่ารักอย่างน้องโพ ที่โตเร็วมาก จนตอนนี้เข้าโรงเรียนแล้ว โดยล่าสุดแอน ภัททิราได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงชาคริตในวันครบรอบ 6 ปี ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ซึ่งทั้งคู่ทำงานกันหนักมาก ทั้งหัวเราะร้องไห้ไปด้วยกัน และความฝันที่ปีนี้ได้ย้ายเข้าบ้านใหม่ รวมถึงบอกรักสุดหวาน รักเหมือนวันแรกที่เราคบกันเสมอ 6 ปีแล้วยังคงคลั่งรักตลอดเวลา ตามแคปชั่นเต็มๆที่แอน ภัททิราเขียนไว้ บวกกับภาพหวานๆว่า 6 ปีแล้วนะพ่อเอ๋ย ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากๆ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปแบบ non-stop ยิ่งปีนี้ยังย้ายเข้าบ้านใหม่ตามที่พ่อใฝ่ฝัน เราสองคนทำงานกันหนักมาก ในตลอดเวลาที่ผ่านมา เรามองหน้ากันเกือบทุกวัน คุยกันแลกเปลี่ยนกัน ก็เรียกได้ว่าอยู่ด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ และแลกเปลี่ยนความทุกข์ความสุขกันมาตลอดเวลา ปีนี้ความฝันของพี่สำเร็จคือการได้เข้าบ้านใหม่ มันทั้งตื่นเต้นและลุ้นและแฮปปี้ แต่ก็ขอบคุณพี่เนอร์ เป็นทั้งเพื่อนคู่คิด สามีที่ดี พ่อที่ดี ไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ทุกวันนี้มันก็ดีที่สุดแล้ว ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกๆคนที่ส่งกำลังใจให้พวกเราตลอดมา จับมือกันแน่นแบบนี้ไปตลอดนะ รักเหมือนวันแรกที่เราคบกันเสมอ 6 ปีแล้วยังคงคลั่งรักตลอดเวลา อ๋อ ลืมไม่ได้ ขอบคุณเจ้าโพน้อยนะลูก ที่ทำให้รักของพ่อกับแม่ยิ่งมีแต่เสียงหัวเราะ รอยยิ้มและความเข้มแข็งที่จะต่อสู้กับทุกสถานการณ์ เอาเป็นว่ารักทั้งลูกชายคนโตและลูกชายคนเล็กนะ @ชาคริต #LoveYouBoHiBoy ค่ำคืนที่เรียบง่ายและความสุขที่ล้นฟ้าของพวกเรา